สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 หรือ T2 ในเกมที่ 7 กันดีกว่าฮะประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2019 นั่นเอง เริ่มต้นกันที่คู่แรกครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดกับอยุธยาคู่นี้ต้องยกเลิกครับ เพราะว่าปัญหามลพิษทางอากาศที่เชียงใหม่นะครับผมยังรุนแรงอยู่ณตอนนี้นะครับผม ส่วนคู่ถัดไปฮะศรีสะเกษ FC เสมอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดไป 1-1 แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลแพ้คาบ้านให้กับโปลิศเทโรไป 0-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยอุบลยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะ MOF ศุลกากรไป 2-1 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็น Army United ครับ มีอยู่ 19 คะแนน อันดับ 2 BG ปทุม 18 คะแนน อันดับ 3 ลำปาง FC 17 คะแนน อันดับ 4 โปลิศเทโร 14 คะแนน อันดับ 5 หนองบัวพิชยะก็ 14 คะแนน อันดับ 6 เป็นศรีสะเกษ FC 13 คะแนน อันดับ 7 อุดรธานี 13 คะแนน อันดับ 8 อุบลยูไนเต็ดครับ 10 คะแนน แล้วก็อันดับ 9 เป็นสมุทรสาครมีอยู่ 9 คะแนน อันดับ 10 ตอนนี้เป็นระยอง FC มีอยู่ 8 คะแนน อันดับ 11 ขอนแก่น FC 7 คะแนน อันดับ 12 เชียงใหม่ยูไนเต็ด 5 คะแนนฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เตะนะครับผมในเกมที่ 7 อันดับ 13 เกษตรศาสตร์มีอยู่ 5 คะแนน อันดับ 14 ไทยฮอนด้า 5 คะแนน อันดับ 15 Air Force Central มี 4 คะแนน อันดับ 16 อยุธยายูไนเต็ดก็เตะไปแค่ 6 นัดนะครับผมมีอยู่ 4 คะแนน อันดับ 17 MOF ศุลกากรมี 4 คะแนน แล้วก็อันดับ 18 ครับผมทีมบ๊วยของเราราชนาวีมีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้เป็นไทเรลี่มาเคโดลีสของ BG ปทุมฮะที่ซัดไป 7 ประตู เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 2 นัดถัดไปครับผมนัดที่ 8 ของฤดูกาลจะเตะในช่วงกลางสัปดาห์นี้ฮะพุธที่ 3 เมษายน 2019 เริ่มต้นกันที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับสมุทรสาครโปลิศเทโรเจอลำปาง BG ปทุมจะพบกับอุดรธานี MOF ศุลกากรเจอระยอง FC อยุธยาเจอราชนาวีขอนแก่น FC เจอศรีสะเกษ FC ไทยฮอนด้าจะพบกับเกษตรศาสตร์ แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลเจออุบลยูไนเต็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยหนองบัวพิชยะจะพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงครับ สถานการณ์ในตารางคะแนนจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ กลางสัปดาห์นี้เรากลับมาลุ้นกันใหม่ และเดี๋ยวไว้เจอกันหลังเกมจบ สวัสดีครับ